พอแล้วพี่น้อง หอยแมงภู่เบิ่งแน่
Fein. Gib mir das.
น้ำทะเลทัดพัดมันขึ้นมาเบิ่งแน่มีแต่หน่วยใหญ่พุ่นน่ะเดี๋ยวเขาสิเก็บเอาบัดนี้
Ich weiß gar nicht mehr Erinnerung, dass das von dem Ort da noch so Ende ist. Da ist das aber gleich. Ja, Sammy geht gleich los.
เจอแดดบ่ได้ฝรั่งพี่น้องแม่นี่แม่นี่อย่ามัม
Hallo, hallo.
<laughs> ฮัลโหล
Fangen und braten, das war früher den Königen vorbehalten.
ห่านขาวกับมาพี่น้องแล้วเบิ่ง ห่านขาว
Nur, nur die Könige durften Schwan essen.
พี่น้อง ถึง ฤดูมันก็มาเองจังซี่นะพาด
Schwan soll sehr gut schmecken.
very big one อุ้ยงามงามพี่น้อง
Kann man sich auch vorstellen. An so einem Schwan ist ja ordentlich was dran, ne? Ja.
ปีที่แล้วมึงข่อยมา summer บ่เห็นเด้นี่มันสิมาช่วงนี้ล่ะนี่
Komm, Sammy, her, gib her, gib her. Au! Das Handy.
มารอบนี้มาหาเก็บหอยแล้วพี่น้องมาหามาจอบเบิ่งหอยเบิ่งเบิ่งหอยแมงภู่พี่น้องนี่นี่ซุ่มหน่วยใหญ่มันหน่วยอ้วนอ้วนเด้อพี่น้องมึงแน่หอยนี่หอยพี่น้องเก็บหอยเก็บหอยแซมมี่ไหนแซมมี่แซมมี่นะโอ้โอ้โอ้เป็นไงพี่น้องหอยอ้วนอ้วนเด้อพี่น้องนี่หอยอยู่นี่โอ้เป็นไงอ้วนๆพี่น้องเก็บไปก่อนแซมมี่ไหน
Many inside.
Yeah, many, many.